สวัสดีครับพบกับผมครับเจี๊ยบครับผมครับวันนี้ครับอยู่กับ Toyota Altis ครับ หนึ่งจุดหก จี คันนี้ ปี สิบแปด นะครับผม นี่ครับหน้าตาแบบนี้นะตัวปี สิบแปด นะครับผมนะ เดี๋ยวจะพาไปดูกันในส่วนของด้านหน้าครับผมไล่ไปเลยละกันว่าตัวนี้มีอะไรกันบ้างนะครับผม ด้านหน้าครับนี่ครับเป็นไฟ multi-reflector ครับแบบนี้นะ ของตัว Altis ปี สิบแปด ครับผมนี่จุดสังเกต อีกจุดนึงครับมีตัวไฟ daylight ครับจะอยู่ในโคมเลย นะครับผม ต่อมาครับในส่วนของกระจังหน้าครับนี่จะเป็นตัวสองคีบสองชั้นนะกระจังหน้าของปี สิบแปด จะเป็นคีบสองชั้น ตัวนี้ครับนี่เป็นแบบนี้เลย นะครับต่อมาเนี่ย มาดูกัน ในส่วนของเอ่อ นี่ครับแกบด้านข้างนะเรื่องฝาแก้มข้างสนิทสนิทนะแบบนี้เลย ตัวล้อครับตัวนี้ ได้เป็นล้อขอบสิบหกนะครับ นี่นะล้อขอบสิบหก เดี๋ยวดูปียางกันสักนิดนึง อ่ายาง นี่ได้เป็นยางปียี่สิบสอง นะครับผม ตัวนี้ด้านหน้าเป็นดิสเบรก นี่ครับ ถัดมาครับ ส่วนของกระจกครับนี่ ตรงนี้เป็น กระจกดำครับพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกข้างเลย มามาดูกันเรื่อยๆครับ ตัวนี้ครับกระจกงานนี้ให้ดูกระจกด้านข้างนิดนึง เนี่ยกระจกเดิมนะ ครับแบบนี้เลย นี่ครับกับ Toyota Altis ครับ หนึ่งจุดหก จี ครับคันนี้ จะพาดูด้านนอกกันก่อนนะครับผม ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับในส่วนของ Toyota Altis ครับ หนึ่งจุดหก จี นี่ครับไฟท้ายสังเกตไฟท้ายจะมีสองชั้นจะมีแถบโครเมียมขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะ ตัวนี้ที่จะแตกต่างกัน นะครับผม อ่าเดี๋ยวเปิด ฝาท้ายดูกันสักนิดหนึ่งของตัว สองพันสิบแปด เนี่ย จะแตกต่างกับตัว สองพันสิบหก หรือ สิบสี่ คือจะมีตัวเปิดฝาท้ายที่ด้านหลังนะครับนี่แบบนี้นะอยู่ตรงนี้ เนี่ยจะเป็นสวิตช์เปิดฝาท้าย ถัดมาครับในส่วนของด้านในครับมาดูด้านในสักนิดหนึ่ง ผ้าต่างๆนะครับผมนี่นะ ขออนุญาต เปิดเปิดแฟลชสักนิดนึงนะครับผม นี่ครับ ผ้าภายในครับต่างๆครับนี่แบบนี้เลย ไม่ขาดไม่ย่นนะครับ นี่ครับ แบบนี้ครับผ้าภายในกิ๊บกระดุมอะไรต่างๆนี่อยู่ครบ ดูตัวคานนี่ครับ เรียบร้อยครับเดิมๆครับนี่ แบบนี้เลยนะครับในสองคันหลัง ต่อมาครับ ในส่วนของยางอะไหล่ เปิดดูสักนิดนึง เนี่ยตัวนี้เป็นยางอะไหล่อ่าสังเกตดูครับยางอะไหล่นี่ ปีสิบแปดเลยนะยางเดิม อาจจะมีลงถนนมาบ้างครับนี้หน่อย ความเพิ่มแม่แรงครับแล้วก็ชุดอุปกรณ์ถอด อยู่ครบครับนี่ให้ดู ซอกต่างๆครับรอยเม็ดอาร์คนะ นี่ครับ แบบนี้เลย อันนี้คือด้านฝั่งขวานะครับผมเดี๋ยวดูด้านฝั่งซ้ายสักนิดหนึ่ง นี่ครับในส่วนของฝั่งซ้ายครับ นี่นะรอยเม็ดอาร์คต่างๆครับสวยๆเลย รถเดิมๆนะครับผมครับตัว Toyota Altis ครับ หนึ่งจุดหก จี อันนี้นะ อันนี้ไล่ดูซอกหลังกันสักนิดหนึ่งครับผมไล่ตั้งแต่แก้มด้านขวาแก้มหลังด้านขวาครับผม นี่ครับไฟท้ายเป็นไฟท้ายเดิมครับไทยโกยโตครับผม นี่ครับไล่มา ตรงก้านครับ อ่านี่นะให้ดูดิ ขอบประตูนะครับผมเอ้ยขอบฝากระโปรงหลังนะ เดิมๆครับ หัวน็อตไม่เคยแกะ นี่ครับแบบนี้เลย นี่ครับไฟท้ายนะไทยโกยโตนะครับ เดิมๆแบบนี้เลย ผ้าฝาท้ายครับแน่นๆอยู่ครบ นะครับผมอันนี้มาดูในส่วนของด้านซ้ายนี่นะเมื่อกี้ด้านขวาอันนี้ด้านซ้าย รอยหัวน็อตนะครับนี่ครับ ใสๆครบๆแบบนี้เลยนะ นี่ครับผมไล่มา ให้ดูกันครับผม ฝั่งนี้ก็ไฟท้ายเดิมนะครับไทยโคอิโตะนะครับ นี่นะครับ จะเป็นประมาณนี้ครับในส่วนของด้านหลัง โอเค เดี๋ยวขออนุญาตปิดฝากระโปรงนิดนึง มาครับมาต่อกัน ทีนี้ครับมาดูในส่วนฝั่ง ผู้โดยสารนะครับผม ให้ดูเบาะก่อน ให้ดูแผงประตูครับ นี่แผงประตูแบบนี้นะ สีครีมครับภายใน มาทีนี้มาดูเบาะกันครับผมนี่ครับเบาะผ้าตึงๆนะครับอันนี้พวกนี้ นี่นะไล่ไปเลย นะครับเบาะผ้าตึงๆนะครับไม่มีขาดนะครับผม นี่นะครับแบบนี้เลยกับ Toyota Altis ครับ หนึ่งจุดหก จี ครับคันนี้ ปีสิบแปดนะครับผม เอ่อนี่ครับ สำหรับเอ่อ ติดตั้งคาร์ซีทนะครับผมจะมีสัญลักษณ์นี้อยู่นะซูฟิก นี่ครับแล้วดูด้านข้างครับมีรอยร่องรอยอะไรไม่มีนะเรียบๆนะครับ สองดีนี้ยังเห็นมุกอยู่นะเนี่ย นี่นะครับผม มาดู รอยเม็ดอาร์คกันสักนิดนึงครับ นี่ครับในส่วนของรอยเม็ดอาร์คครับ จะพยายามให้ดูให้เห็นชัดๆนะครับผม นี่ครับเดินเรียบครับสม่ำเสมอนะอันนี้ ที่นี่ครับรับประกันครับไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีจมน้ำนะครับผม นี่ครับผ้าหลังคาครับตึงๆสะอาดสะอาดแบบนี้เลยครับกับ Toyota Altis ครับ หนึ่งจุดหก จี นี่นะผ้าหลังคาครับ ตึงๆสะอาดสะอาดนะครับผม ต่อมาครับเดี๋ยวเรามาดูในในส่วนของ อ่าคู่ คู่หน้ากันบ้างครับ นี่ครับดูเบาะนะครับผม สะอาดสะอาดครับ แบบนี้เลย นะครับ ให้ดูแผงประตูด้วย แผงประตูฝั่งซ้ายนะครับผมอันนี้เป็นแผงประตูฝั่งซ้าย จะเป็นประมาณนี้อันนี้ครับเดี๋ยวให้ดูกันสักนิดนึง ในส่วนของ นี่ครับ หัวน็อตครับหัวน็อตประตูนะ ไม่มีการแกะนะครับ ตัวเลขเพจอะไรยังอยู่นะครับผมนี่นะ นี่ครับหัวน็อตไม่มีการแกะไม่มีการขยับนะครับทีนี้ครับรับประกันครับไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อครับไม่มีจมน้ำ นะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะขออนุญาตข้ามไปดูฝั่งขวาสักนิดนึงแล้วกัน ครับผมในส่วนของฝั่งขวาครับนี่ให้ดูแผงประตูก่อนนะครับผม แบบนี้เลยนะครับเรียบๆใสๆครับ ตัวมือจับครับเป็นออโต้หนึ่งบานเออตัวกระจกครับเป็นออโต้หนึ่งบานนะครับผม อันนี้ให้ดู ขอบนะครับ เออนี่นะครับหัวน็อตต่างๆครับอย่างที่บอกกันครับไม่มีขยับนะครับตัวเพจตัวสติกเกอร์ นี่ครับอยู่กันครบๆนี่นะครับ ตัวน็อตนะครับไม่มีขยับนะครับผมนี่ให้ดูกันแบบนี้เลย อันนี้ครับอ่ามาดูในส่วนของด้านในกันบ้าง ตัวนี้เป็นกระจกพับไฟฟ้านะ จะได้เป็นตัวกระจกพับไฟฟ้ามาก็เป็น push start แล้ว เนี่ยแบบนี้ พวงมาลัยเป็น multifunction นะครับผมสามก้าน นี่ครับด้านใน นี่เราจะเป็นประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเข้ามาด้านในสักนิดหนึ่ง นะครับตัววิทยุครับนี่ครับ เออเป็นเครื่องเสียงเดิมจากโรงงานนะครับผม เรียบร้อยเรียบร้อย ด้านบนครับ นี่นะครับ ไฟตัดไฟตัดหน้าครับอยู่หลังบังแดดเนาะ นี่ครับเรียบร้อยเรียบร้อยแบบนี้เลย หัวเกียร์ครับต่างๆขั้นบันได นี่ครับในส่วนของหน้าจอ คันนี้ คันนี้ไม่นี่ครับไมล์นะครับอยู่ที่หนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสิบสาม นะครับผมเลขไมล์เลขไมล์จริงนะครับผมไม่มีกอนะครับผม ตัวนี้เรารับประกันเลยสามารถตรวจสอบได้ ครับในส่วนของภายในจะเป็นประมาณนี้นะครับผม นี่เลย ก็ โดยรวมครับรถค่อนข้างเรียบร้อยครับคันนี้ คันนี้ ขออนุญาตดูเอกสารสักนิดนึงครับมีอะไรบ้าง อ่าก็จะมีพวกคู่มือต่างๆนะครับนี่นะ มีคู่มืออยู่นะครับผม ต่อมาครับในส่วนของอ่าผมเอาเล่มให้ดูสักนิดหนึ่ง คันนี้เป็นรถเอ่อระดับหนึ่งนะครับผมในเล่มนะ ถ้าใครสนใจครับก็ ติดต่อเข้ามาได้ครับไม่อาจจะเยอะนิดนึงครับแต่ถ้าเอาไปใช้งานเนี่ยยังไงก็คุ้มอยู่แล้วสำหรับตัว Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี นะครับผมเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราจะไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันสักนิดนึงแล้วกัน นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเปิดห้องเครื่องสักเอ่อเปิดห้องเครื่องสักครู่ครับ มาครับมาต่อกันในส่วนของห้องเครื่องนะครับผมคันนี้ครับ เจ็ดกมแปดหกหกสามนะครับผมอ่าถูกต้องถูกคัน ห้องเครื่องเดี๋ยวให้ดูภาพรวมก่อนนะครับผมนี่ภาพรวมนะ ห้องเครื่องครับแผ่นกันความร้อนด้านบนอยู่นะครับผมฝาครอบเครื่องอะไรต่างๆอยู่ครบนะ อ่านั้นเดี๋ยวไปไล่กันเลยไล่กันที่ด้านบนกันก่อนแล้วกัน นี่ครับตัว ฝานะครับ นี่นะ เดิมๆนะครับผมแบบนี้เลย ตัวหัวน็อตขออนุญาตนะครับผมนี่ หัวน็อตฝากระโปรง ไม่มีแก่นะครับนี่นะไม่มีรอยขยับ ถัดมาครับไล่มาเลย มีจุดต่างๆนะครับผมจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับตัว Toyota Altis ครับ หนึ่งจุดหก จี คันนี้ครับปีสิบปีสิบแปดนะครับผม สติ๊กเกอร์ต่างๆอยู่ครบครับ นี่ครับหัวน็อตนะครับ ไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับทีนี้มาไล่ดูในส่วนของเบ้าโช้คกันทั้งนี้นึง นี่ครับรอยเม็ดอาร์คอะไรต่างๆนะ อยู่ครบเลย ด้านหน้าครับเอ่อนี่ไฟครับไฟเดิมนะไฟหน้าเดิมไทยโกโตะ นะครับผมนี่ไล่มาในส่วนด้านหน้าคานหน้าครับ น็อตต่างๆครับสวยๆครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับให้ดูกันแบบนี้เลย ครับเรียบร้อยเรียบร้อยเลยนะครับผมตัวนี้ ปั๊ม เอ บี เอส อยู่นะครับผมนี่รอยมาร์กยังอยู่นะครับของ เอ บี เอส นี่ครับไฟไฟหน้านะครับผม นี่ครับเช่นเคยครับไทยโกโตะนะครับแบบนี้นะ ครับตัวน็อตต่างๆนะครับอันนี้คือฝั่งซ้ายนะครับ จากด้านหน้านะครับมองจากด้านหน้า ในส่วนของห้องเครื่องครับนี่ให้ดูสักนิดนึง เท่าที่มองเห็นนะครับผม ไม่มีคราบหยดคราบเยิ้มนะครับนี่ครับแห้งๆนะครับไม่มีเปียก นี่ครับแบบนี้เลยให้ดูกันแบบนี้นะครับในหลายๆจุดนะ เหมือนที่มองเห็นนะครับเราก็จะพยายามพาไปดู นี่ครับห้องเครื่องต่างๆด้านหลังครับสะอาดนะครับผมนี่นะ รอยไม้ต่างๆยังอยู่นะครับผมนี่นะเดี๋ยวมีให้เห็นอยู่ ครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ครับในส่วนของห้องเครื่องครับอันนี้เป็นภาพรวมห้องเครื่องครับให้ดูสักนิดหนึ่ง นี่นะครับแบบนี้เลยแล้วก็ในส่วน ด้านบนนะครับ ก็จบแล้วครับกับ Toyota Altis ครับ หนึ่งจุดหก จี คันนี้ครับ ปี สิบแปด ครับไมล์แสนเก้าครับราคาตั้งไว้ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมคันนี้ นี่ครับ แบบนี้นะ นี่ครับผม ใครหาอยู่ครับกับ Toyota Altis ครับ หนึ่งจุดหก จี ปี สิบแปด ครับไมล์แสนเก้าราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับผม คันนี้นะปี สิบแปด คันนี้ครับมีดอกเบี้ยพิเศษครับเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเก้าเก้า นะครับ อ่าดอกเบี้ยพิเศษมีครับคันนี้เอ่อเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ แปดพัน ต่อเดือนนะครับส่งเริ่มต้นประมาณ แปดพัน ต่อเดือน สนใจมาดูครับสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีนะครับผมคันนี้ฟรีดาวน์ได้ นะครับ ใครหารถไว้ใช้อยู่นะครับช่วงนี้ครับก่อนปลายปีครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกหนึ่งไม่ผิดหวังแน่นอนกับ Toyota Altis ครับ หนึ่งจุดหก จี ครับผมอย่างไรครับติดต่อกันเข้ามาได้เลยที่ ศูนย์แปดสาม ครับ ห้าสี่หก สองแปดเจ็ดศูนย์ นะครับเจี๊ยบนะครับผม ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ Toyota Altis ครับ หนึ่งจุดหก จี ครับปี สิบแปด ไมล์แสนเก้าราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท นะครับผมสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยที่ ศูนย์แปดสาม ครับ ห้าสี่หก สองแปดเจ็ดศูนย์ เจี๊ยบนะครับผมยินดีให้บริการครับผม อาชีพไหนก็ออกได้ครับมาคุยกันก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้ครับขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับชมครับสวัสดีครับ